สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยข้อความนะคะ การออกแบบโปรแกรมคือ การพิจารณาการทำงานของโปรแกรม เพื่อลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยแสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนการเขียนโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความค่ะ การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ด้วยการเขียนข้อความอธิบายลำดับการทำงานของโปรแกรม โดยใช้ภาษาพูดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความกันนะคะ บอลต้องการเขียนโปรแกรมตรวจสอบตัวเลขโดยมีเงื่อนไขว่า ถ้าผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้าสู่โปรแกรม แล้วตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 จะแสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 จะแสดงผลว่ามากกว่า 20 เราสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้นะคะ 1. รับค่าตัวเลข 1 จำนวนจากผู้ใช้ค่ะ 2. นำตัวเลขมาตรวจสอบกับค่า 20 นะคะ 3. เราจะให้โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพค่ะ โดยถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่า 20 ให้แสดงผลว่าน้อยกว่า 20 แต่ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า 20 จะให้แสดงผลว่ามากกว่า 20 นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาค่าครนของตัวเลข 2 จำนวน โดยใช้วิธีหารสั้น สามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้ดังนี้ค่ะ 1. นำตัวเลขทั้งสองจำนวนที่ต้องการหาค่าครนมาตั้งเรียงกันจากน้อยไปมากค่ะ 2. เลือกตัวเลขที่น้อยที่สุดเป็นตัวหารค่ะ 3. หารทั้งสองจำนวนด้วยตัวหารที่เลือกค่ะ 4. ถ้าตัวหารที่เลือกไม่สามารถหารทั้งสองจำนวนได้ ให้ลดค่าของตัวหารลงทีละหนึ่งจนกว่าจะได้ตัวหารทั้งสองจำนวนนะคะ 5. นำผลหารของจำนวนที่ 1 คูณผลหารของจำนวนที่ 2 คูณตัวหาร จะได้ครนของตัวเลขทั้งสองจำนวนค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียน ลองฝึกออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะคะ ในหน้าที่ 41 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ